สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch ที่มีการใช้ร่วมกับตัว Microbit นะคะ ตัว Microbit ที่เชื่อมเข้ามาเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวควบคุมการเคลื่อนไหวของตัว Sprite ในโปรแกรมของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโจทย์ก็คือ ให้คนเดินไปชนกับรถแล้วก็มีเสียงเตือนภัยออกมานะคะ วิธีการเขียนโค้ดของมันก็คือ อันดับแรกเลยเราต้องเชื่อมตัว Microbit เข้ากับโปรแกรมซะก่อน โอเค พอเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งแรกที่ควรมีคือพื้นหลัง ซึ่งพื้นหลังที่เราใส่มาวันนี้เนี่ยก็มีหนึ่งพื้นหลังด้วยกัน ตัวนี้ไม่ได้ใช้ก็ลบออกไป โอเค พื้นหลังที่เราใช้ตอนนี้ก็คือตัว Colorful City นะคะหนึ่งพื้นหลังเท่านั้น และโจทย์ก็คือมีคนเดินชนรถแล้วมีเสียงไซเรนออกมา มีเสียงเตือนภัยออกมา สิ่งแรกที่ต้องมีเลยคือคน เราจะใช้ตัว Microbit เป็นการบังคับคนเดินไปหน้าถอยหลังนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องเขียนลงไปก็คือไปที่ตัว Microbit เลือก when ปุ่มตืดตืดตืดถูกกดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ที่เราตั้งไว้ก็คืออันนี้นะคะ เมื่อเรากดปุ่ม A สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ตัวคนเนี่ย move ไปข้างหน้า 20 step ซึ่ง 1 step เนี่ยมันก็เล็กนิดเดียวนะคะ เราก็เลยใส่ไป 20 step แล้วก็ตอนที่เคลื่อนเนี่ยก็ให้เป็น next costume นะคะ next costume เนี่ยก็คือเอามาจากตรงนี้ look นะคะ next costume หมายถึงการเปลี่ยนลักษณะนะคะ แล้วก็ยังไงต่อ มันเดินไปข้างหน้าแล้วก็มันเคลื่อนที่ขยับแล้วก็ตั้งให้มันเป็น if เราใส่ if เข้าไป ถ้าหากว่า ตัวคนเนี่ยชนกับรถเมื่อไหร่ ก็ให้มันเล่นเสียงขึ้นมานะคะ มีเสียงไซเรนขึ้นมาก็คือเสียงอันนี้ มันเสียงเนี่ยเราสามารถเอานำเข้ามาได้นะคะ จากตรงนี้กดที่ sound แล้วก็เพิ่มตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเสียงให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งที่เราใช้เนี่ยเราก็ได้นำเข้ามาแล้วคือเสียงนี้ เสียงที่เราจะใช้คือ car horn ดังนั้นเราก็เลือกตรงนี้ให้เป็น car horn เพื่อที่เสียงที่เราต้องการเนี่ยมันจะได้ดังขึ้นมา โอเค ต่อไปปุ่ม B เราตั้งให้เป็นเดินขยับไป ข้างหน้าลบ20ลบ20ก็คือเดินถอยหลังนั่นเองนะคะ แล้วก็ next costume เหมือนกันเพื่อให้มันเคลื่อนไปข้างหน้าเคลื่อนถอยหลังเนี่ยเห็นการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่เราเลือกเป็น event ธงเขียวถูกกดให้ตัวคนเนี่ยอยู่ที่ค่า x ลบ215 แล้วก็ค่า y อยู่ที่ลบ75 เพราะอะไร เพราะทุกครั้งที่เราเริ่มต้นการเล่นของมันใหม่เนี่ย จะให้คนกลับมายืนตรงนี้เสมอ เราลองมาดู เราลองมาใช้คู่กับตัว Microbit นะคะ เมื่อกี้คือปุ่ม A ถ้าเรากดปุ่ม A เนี่ย คนคนนี้จะเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ถ้ากดปุ่ม B คือคนจะเดินไปข้างหลัง เราดูตัวอย่างปึ๊บ กด A เดินไปข้างหน้า ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินปึ๊บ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 พอเดินชนปุ๊บ รถก็จะดังขึ้นมา โอเค เดินถอยหลัง พอถอยหลังปุ๊บ รถก็จะเงียบ โอเค ทีนี้คนก็ถือว่าผ่านแล้วนะคะโค้ด แล้วก็ตัว x เนี่ย ตัว x กับ y ที่เราตั้งค่าไว้ เมื่อไหร่ที่เรากดปุ่มธงเขียวเนี่ย มันก็จะกลับไปยืนที่เดิมนะคะ ต่อไป โค้ดของรถบัส เราตั้งให้มันอยู่ที่ x 39 แล้วก็ y ติดลบ76 นะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นี่แหละ แล้วก็เราใส่โค้ดเพิ่มเติมไปว่าเมื่อไรก็ตามที่เราที่คนตัวคนเดินไปชนเนี่ย สักพักรถนี้พอดังเสร็จปุ๊บมันก็จะเคลื่อนขับไปข้างหน้านะคะ โดยการเขียนโค้ดก็คือ เมื่อธงเขียวถูกกดใส่ forever ซึ่งเอามาจากตัว control ตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ if เข้าไปข้างในอีกทีนึง if ก็คือถ้า รถคันนี้เนี่ยถูกชนด้วยคนเมื่อไหร่ ให้มันรอ 5 วิ แล้วก็ให้เคลื่อนไปข้างหน้าทีละ 10 step เคลื่อนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะนี่ touching ตัวขอบของภาพจอภาพเรานะคะ ลองดูตัวอย่าง สรุปรวมตอนนี้ณตอนนี้ก็คือ ถ้าคนเดินไปชนรถบัส รถบัสจะมีเสียงเตือนภัยขึ้นมา และพอหลังจาก 5 วิ รถบัสจะเคลื่อนไปข้างหน้า โอเค คนเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยการกด A บน Microbit ปึ๊บ เสียงก็จะดังขึ้นมา พอครบ 5 วิรถก็จะเลื่อนไปข้างหน้า เอ๊แป๊บหนึ่งนะคะ เอาใหม่ ลองดูใหม่ ลองดูใหม่ เดินไปชนรถ โอเค ก็มันอาจจะมีการค้างนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหา ถ้าเรากลับมากดมันใหม่อีกสักรอบ มันก็จะกลับมาโอเคเหมือนเดิม ก็สรุปว่าตัวโค้ดตรงนี้เนี่ย เป็นการสั่งให้รถเมื่อไหร่ที่มันชนกับคนแล้วเนี่ย ให้มันเกิดการตอบสนองมีปฏิกิริยาด้วยการเคลื่อนไปข้างหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เรากดธงเขียวเนี่ย รถมันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมเนื่องจากเราตั้งค่า x กับค่า y ของมันเอาไว้ แล้วก็ตัวลูกโป่งที่เราเห็นมันกระพริบวิบวับอยู่ข้างบนเนี่ย ก็เป็นตัวเสริมเข้ามานะคะ โดยการเขียนโค้ดเหมือนกันทุกอันเลย ก็คือใส่ธงเขียวแล้วก็ forever รอ 0.3 นาทีแล้วเปลี่ยน costume ไปเรื่อยๆนะคะ โดยมันจะเห็นเป็นสีสันแบบนี้ได้ ก็เพราะว่าเราไปจัดที่ costume มันให้เป็นหลากสีนะคะ โดยใส่ไปหลาย ๆ อัน แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็มีสี costume ต่างกันไป เพื่อเพิ่มสีสันของฉากเรานะคะ เราลองมาเล่นที่หน้าจอใหญ่ดู หยุดทุกอย่างก่อน โอเค เริ่มกดธงเขียวปุ๊บเริ่ม ตัวลูกโป่งก็จะทำหน้าที่ของมันไปเรื่อย ๆ นะคะ แล้วก็คนเนี่ยเราก็บังคับด้วย Micribit กด A เดินไปข้างหน้า กด B เดินถอยหลัง กด A เดินไปข้างหน้า เดินไปเรื่อยๆ จนชนรถบัส รถก็จะมีเสียงเตือนภัยออกมา รถถอยหลัง รถก็เงียบนะคะ โอเค ลองดูอีกรอบ ขับไปข้าง เดินไปข้างหน้า พอชนรถ รถก็จะดัง พอเราถอยหลัง รถก็จะเงียบ โอเค รถก็เดินไปหน้า พอถูกคนชนไปได้ 5 วินะคะ ก็วันนี้ที่เราทำเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของเสียงเตือนภัยของรถนะคะ วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ